สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกมีซิ่นสีสวยสีงามๆให้ชมกันอีกแล้ว งานทำมือของบ้านเราค่ะ ก็เป็นซิ่นเกี๊ยะดอกนะคะผืนนี้ ต่อหัวแบบโบราณ มีสีขาวเพิ่มเติมค่ะ เป็นเกี๊ยะดอก อันนี้เป็นลาย สองท้องนะคะ ลายสองท้องก็คือมีนกอยู่ในลายสองคู่นะคะ ก็คือ คู่ล่างเหมือนพ่อแม่ คู่บนก็เหมือนลูกนะคะ ก็เราจึงเรียกว่าลายสองท้องค่ะ ลายนี้นานๆจะมีมาให้ชมนะคะ ใน แบบฉบับของซิ่นเกี๊ยะดอกค่ะนกบอกว่าออกสีออกแบบสีใหม่ ซึ่งให้ดูสวยงามแล้วก็ดูคลาสสิกมากขึ้นค่ะ นกให้เดี๋ยวดูรายละเอียด นี่นะคะ อันนี้ต่อหัวสีขาวเพิ่มเติมแล้วก็ด้นดูเอลมดเนนสีชมพูอ่อนค่ะ ตามที่ลูกค้าเขาต้องการนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ดอกหมี่นะคะ ดอกหมี่ก็จะออกเป็นสีนี่ค่ะเห็นไหมคะ ดอกหมี่ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล สีก็จะดู เหมือนสีจะแปลกๆแต่เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดอก อันนี้เกี๊ยะดอกที่เป็นลายสองท้อง ก็ข้างในก็จะเป็นสีชมพูม่วงนะคะ แต่ตัวพื้นนี้เป็นสีเทาค่ะ สีเทาอมฟ้านะคะ ฟ้าเทาค่ะ นะคะ ทั้งผืนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตัวเชิงนกให้ดูเชิง ที่เป็นนี่ค่ะ เชิงก็สวยค่ะ รวมแล้วสวยมากเห็นไหมคะว่าน้องก็จะมีความคลาสสิกสีไม่เยอะแต่ดูหรู ดูหรูดูแพงดูดีมากเดี๋ยวนกให้ดูทั้งผืนนะคะ ผืนนี้ เป็นงานทำมือของบ้านเรานะคะ ใส่สวยนานค่ะ เวลาใส่ก็เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ ใส่กับเสื้อโทนสีฟ้าโทนสีเทาได้ฟ้าอ่อนๆได้นะคะ หรือว่าจะใส่โทนชมพูชมพูใส่ได้ค่ะ แล้วก็ม่วงนี่นะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้แล้วงาน นกให้ดูฝีมือช่าง ถือว่าดีมากเลยค่ะผืนนี้สวยค่ะ นกให้ดูข้างในนะคะ ภายในนี่ค่ะ อันนี้เป็นงานทำมือแท้ผืนนี้ใช้เวลาก็คือเกือบ2 เดือนในการทำนะคะ ในการผลิตค่ะ ใช้เวลานานแล้วก็สวยใส่นานสีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะ ผ้าบ้านเรานกบอกเลยว่า เป็นงานทำมือแท้ ที่เราเรียกว่างานจกขนเม่น สีสันสวยงาม ถ้าใครชอบก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ หรือใครที่ สนใจผ้าก็แอดไลน์หรือว่า ทักข้อความที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ